ไหนล่ะ เที่ยววงมันไปนั่งกันเนี่ย กระต่ายทองอยู่ทางไหนล่ะ กระต่ายทองน้อย โอ้ ไปทางคุณเลย เอ้ย เวทีสิบ่หักบ่บาด ทางด้าน เพียวลม นี่เป็นคู่พิเศษ ก็ให้บุคคลพิเศษขึ้นมอบพวงมาลัยครับ ท่านพันตำรวจเอกจำเนียร เสพมิตร สารวัตรสืบสวน สภ.อบต. หนองผือ ขึ้นมอบพวงมาลัย พันตำรวจเอกจำเนียร เสพมิตรครับ ไป มามอบพวงมาลัย ครบไม่ครบอีกเรื่องหนึ่งครับ โอ้ย ลงเวทีกู เวทีสิบ่หักบ่เนาะบัดนี้ก็ เป็นห่วงเวทีเลยเด้อบัดนี้ กรรมการจะไปสวดนักมวยเด้อ เจ้าลุกขึ้นเด้อ โอ้ ของจริงครับมวยคู่นี้ ของจริงเจอของแท้ ไผเป็นไผ ต่ายทองน้อย ศิษย์ป๋าหงอก แห่งเมืองดอกบัว น้ำเงินเพียวลม ดุสิต โอ้ย อ่อนช้อย น้ำหนักไม่เกี่ยว ไหว้ครูอ่อนช้อย ปาดโธ่ แหม บ่ธรรมดาได้บ่ เว้ย มวยคู่นี้น้ำหนักรวมกัน 500 กิโล โอ้ย คนละเงิน โอ้ โอ้ย เราไหวคู่ โอเค โอเคครับ ครับ หลังจากไหว้ครูเสร็จนะครับ ขอเชิญคุณกำพล นิลไม้ครับ มอบรางวัลพิเศษมวยคู่นี้ถูกใจปะนะ เพราะท่านได้ตีให้รางวัลแล้ว โอ้ นายกำพล นิลไม้ครับ มอบรางวัลพิเศษให้กับมวยคู่นี้ครับ ถูกใจ ถูกใจ
จ้า จ้า
เอา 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 ถูกใจแล้ว โอ้ย แดงกับย่านน้ำเงินได้เดินด้วยกันวะ จัดไป จัดไป ถ้าไม่มีกุดปลาขาว มวยคู่นี้ไม่ได้ชกนะ ไม่ได้ชก นี่คืองานพิเศษที่มวยคู่นี้มาชก โอ้ ท่านกำนันยิ้มแป๋วเลย ท่านกำนันธงชัย ธงไทยเดช สัญจรเลิศ โอ้โห พอใจมวยคู่นี้เลย สุดยอดครับ สุดยอด แดงก็ใช่ย่อยเมื่อไหร่ ไหว้ครูสวยเหมือนกัน ไปหามาได้ใส่วะ โอ้ย มวยคู่นี้ โอ้ย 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 หมู่เจ้าคือไปหามาสร้างสีสันดีเนี่ย สุดยอดอีหลีวะ เอา ตั้งแต่ไหว้ครูก็ได้เสียงหลายแล้วล่ะ ชกนี่ไม่รู้เป็นยังไงล่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย แฟนมวยอยากดูแล้ว โอ้ ธรรมดาเลยเราก็ได้ เอา ไป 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 จัดไปเจ้า ตอบโต้ ตอบโต้ หักลูกสอดถิ่มเลย
ยืนฝั่งนี้นำเนี่ย
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต ขยับนะผม
สุดยอดครับ ยังไม่ได้ชกนี่ รับรางวัลพิเศษแล้ว
เจ้าเป็นเจ้าของเพจเองวะ
ที่นี่เขาวงบ่
แม่น
ครับ ครับ ครับ
ขอขอบคุณผู้ให้และผู้รับครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยครับ
โค้ช โค้ชสั่งมาอย่าเฮ็ดเล่น อย่าเฮ็ดเล่น เอาจริง
อย่าทำเล่น
เออ เออ
สามยก มวยคู่นี้เดินหลายช็อตครับ ใครชนะ ใครเป็นรอง ยกที่ 1 เริ่มครับ สามยก โอ้ มวยยักษ์ครับ รุ่นเนยเฮฟวีเวท เอา เอา โอ้ ขอบคุณมากครับเจ๊หวาน วันนี้ให้รางวัลพิเศษนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก เจ๊หวาน เด็กๆ อย่าไปใกล้เวทีนะครับ อย่าไปใกล้เวที ให้เป็นกรรมการกับผู้มวยอยู่ด้านบนเวทีครับ ลงไปผู้หนึ่งซะ ให้เหลือแต่ตากล้อง เอา มาดูเวที ทำครับ ทำครับ ทำ สามยก หนึ่ง ไป ไป โอ้โห โอ้โห เอาอีกที เอาอีกที โอ้ เตะมาสูงเลย โอ้ โทษ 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 ไปไม่ต้องดูไป ทำท่าดีๆ หรอกว่าอะไร หมดยก การแทงคือเอา บ่เป็นหยัง เอา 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 ไว้ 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 จะดึง จะดึง จะดึงนวดขาแล้วเด้อ จะดึง นวดธรรมดา มันเป็นห่วงเก้าอี้ ที่สองเริ่มครับ ทำได้ ทำครับ ออกได้ ออก
เดินดิ เดินดิ แทงเลย แทงเลยลูก เย้ เย้ แทง เย้ เย้
เป็นจังไหวบ่อยู่บ่ บ่เป็นหยัง บ่มีผล
เดิน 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 เดิน
โอ้ย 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 ปาดโธ่ เที่ยวลมมาที่กันเหรอ เอา ฮักแพงกัน ฮักแพงกันคือเก่า ถ้าไม่มีเวทีนี้ไม่ได้ชกหรอก เพียวลมกับกระต่ายน้อย
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
ถ่ายรูปหน่อยด้วย โอ้ย แล้วก็พิเศษอีกด้วย สุดยอด สุดยอด